Un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทรายก็ได้ของมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ อยากรู้ไหมว่าคืออะไร Pomelo ก็คือเสื้อผ้านะคะ แต่คือคอลเลกชันนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นคอลเลกชัน Pomelo X กับบาร์บี้นะคะทุกคน ใครที่แบบเป็นเด็กสาววัยประมาณทรายยี่สิบห้าอย่างเงี้ยจะต้องเคยเล่นบาร์บี้ตอนเด็กๆนะคะ เมื่อก่อนทรายมีแบบ เป็นตู้อะทุกคนเสื้อผ้าบาร์บี้คือแบบเยอะมาก accessory ต่างๆรองเท้า คือแบบติดทั้งการ์ตูน มีทั้งตุ๊กตานะคะ แล้ววันนี้มีคอลเลกชัน Barbie X Pomelo ออกมานะคะ แฟนคลับบาร์บี้ต้องไม่พลาดกันเนาะ ต้องน่ารักมากแน่ๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ unbox กันไปเลยเนาะ ตื่นเต้นน่ะ แอบเห็นแบบ ตอนไลฟ์สดพี่ใหม่ใส่น่ารักมาก อืม โอ้ย แค่เห็นอันนี้ก็แบบน่ารักตายไปเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะคะ อ๋อ ทุกทีการ์ด Pomelo เขาจะเป็นแบบกระดาษสีขาวอันนี้การ์ดมาในรูปแบบบาร์บี้นะคะทุกคน น่ารักมาก ข้างหลังก็จะเป็นการ์ดที่เขาเขียนข้อความมานะคะ อันนี้เป็นแจ็คเก็ตนะคะที่แบบ เป็นลายแบบเขียนว่าบาร์บี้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 แบบเต็มไปหมดเลยเนาะ นี่เป็นแจ็คเก็ตที่แบบมีความแบบ crop crop นิดนึงนะคะ อ๋อแต่ผ้ามันมีอารมณ์เป็นแบบเหมือนผ้ายีนนะทุกคนเป็นลอนๆนิดนึง น่ารักอ่ะป้ายเป้ยคือแบบ ดูดีมากเลยนะคะ ป้ายที่คอก็แบบเป็นแบบ Barbie X Pomelo เลยนะคะ อย่าใส่จะขึ้นราคาแต่ละตัวให้เนาะว่าเออแบบราคาเท่าไหร่นะคะ ส่วนไซส์ของทรายเนี่ยสัดส่วนทรายนะคะ อกก็จะประมาณ สามสิบเจ็ด เอว สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สะโพก สามสิบแปด นะคะทรายสั่งมาเป็นไซส์ M เนาะเสื้อนะคะ แล้วเขาก็มาเข้าเซตกันกับกระโปรงนะคะ นี่ นี่ น่ารักอะกระโปรงไซส์ใส่เป็นไซส์ สามสิบสองนะคะ อย่าต้องลองดูว่าแบบพอดีไหมเนาะ น่ารักอะดูสิเหมือนกระโปรงยีนนะคะ แต่ว่ามีความแบบสกรีนลายบาร์บี้เนาะ โอ้ยน่ารักจัง ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นเดรสนะคะนี่ ตัวเนี้ยเห็นพี่ใหม่ใส่แล้วแบบน่ารักมาก เป็นผ้าแบบ twist นะคะนี่ เห็นไหม แล้วตรงกระดุมอ่ะเขามี detail ใส่แกะ นี่เป็นลายแบบบาร์บี้เลยเห็นไหม ตรงกระดุมอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วตรงอกเขาก็จะมีแบบเป็นเว้าอย่างนี้ด้วยนะคะ โอ้ยน่ารักอะชอบ อันนี้แซสั่งมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เพราะผ้ามันจะแบบไม่ยืดเนาะ เดี๋ยวต้องมาลองกัน แบบต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเดรส สีดำนะคะ นี่เป็นเดรสกระโปรงสีดำเรียบๆอย่างนี้ แต่ว่าเขาจะมีสายโซ่ทุกคนขอแกะเลยละกัน ชุดสีดำนะคะ แกะโซ่เสร็จแล้ว โซ่เขาจะมีแบบเป็นที่คาดเอวอะทุกคน แล้วมันจะมีปลายเป็นลายแบบบาร์บี้อีกแล้วนี่นะคะ เห็นไหม มันจะเป็นลายแบบบาร์บี้ทรงผมงอนลอนเด้งของเขาเป็นเดรสดำเรียบๆนะคะ แต่มีโซ่สีทอง มาประกอบด้วยนะคะ นี่สวยอะ เดี๋ยวต้องลองนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้าย คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นกระเป๋าเนาะ มันมีความเป็นแบบกล่องๆ ใช่แล้วทุกคน มันคือกระเป๋านะคะ ที่มีตรงนี้เป็นแบบยืดๆเอาไว้คล้องมือได้อย่างนี้ ใช่ไหม นี่เห็นไหมทุกคน น่ารักอะ เดี๋ยวลองใส่ข้างนี้ให้ดู มันจะแบบเป็นกระเป๋าคล้องมืออย่างเงี้ย เก๋ๆนะคะ อย่าดูข้างในสิ โอ้ แล้วตรงไอเนี้ยเขาก็เป็นบาร์บี้อีกแล้วอะ เอ้ยชอบอะไรแบบเนี้ย เห็นไหม ตรงหัวซิปนะคะ น่ารักอ่ะ อืม ข้างในก็มีสกรีน เป็นแบบแท็กเรียบร้อยนะคะ ใส่แบบ พวกกระเป๋าตังโทรศัพท์ น่าจะใส่ได้อยู่ไหม iPhone น่าจะได้นะคะ อุ้ยน่ารัก ใส่เครื่องสำอางก็ได้นะคะ อุ้ยน่ารักชอบ เดี๋ยวเรา ไปลองกันดีกว่านะคะ ว่าเออแต่ละชุดใส่ออกมาเป็นแบบไหน ใส่ไปลองให้ดูกัน ชุดแรกที่ทรายเอามาลองนะคะ เป็นเดรสสีชมพูนะคะ ผ้า twist เนาะ ชุดนี้ก็แบบเห็นพี่ใหม่ใส่นะคะ น่ารักมากทุกคน ผ้ามันดีมากเลย คือมันไม่คันนะ ข้างในเขามีซับในนะคะ แล้วแบบ detail ผ้ามันจะมีแบบมีความเป็นแบบชมพูฟ้าม่วงเหลืองอะทุกคนเป็นสีแบบพาสเทลนะคะ น่ารักมาก แล้วก็แบบมีช่วงเว้าตรงอกตรงนี้นะคะ ทำให้เราแบบดูไม่ตันอะดูโป่งขึ้น ดูมี detail ของชุดนะคะ แล้วทรายก็ชอบ พวกรายละเอียดตรงกระดุมนะคะ ที่แบบเป็นลายบาร์บี้นะคะ น่ารักมากเลยชุดนี้ใส่ชอบนะคะ ใส่แล้วแบบ ลุคคุณหนูมากเลยนะ ใส่ใส่กับรองเท้าบูทสีขาวนะคะ อันนี้ก็ของ Pomelo เหมือนกันเนาะ เออใส่แล้วแบบดูดีอะดูแพงมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปลองชุดต่อไปกัน ชุดที่สองนะคะ อันนี้เป็นเดรสสีดำนะคะ ที่มีอะไหล่โซ่เป็นสีทองตรงนี้ แล้วก็มี จี barbie ตรงนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลย แล้วใส่ก็เอามา match กับ กระเป๋าที่เขาให้มานะคะ อารมณ์เหมือนเป็นคลัชเก๋ๆเนาะ เดรสดำเขาก็จะเป็นเดรสสีดำแบบเรียบๆนะคะ มีซิปด้านข้างเนาะ แต่พอมันมีโซ่ทองคาดตรงเอวขึ้นมาแล้วมันทำให้ดูแบบดูหรูขึ้นนะทุกคนดูแบบดูแพงนะคะใส่ก็ใส่กับบูทสีขาวเหมือนเดิมนะคะทำให้แบบให้ดูสูงขึ้นด้วยเนาะ พอสีดำอะมาทำให้พรางมาทำให้เราแบบดูผอมลงดูตัวเล็กนะคะ น่ารักดีนะคะ ชุดนี้ใส่ก็ชอบเนาะ ชุดที่สามนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดเซตปริ้นลาย monogram บาร์บี้นะคะ คือแบบน่ารักมาก มันมีความเป็นแบบผ้ายีนทุกคนเป็นแจ็คเก็ตยีน เป็นกระโปรงยีนสีขาว แต่ว่าปริ้นลายเป็นเขียนว่าบาร์บี้แบบหมดเลยนะคะ ทุกคนน่ารักมาก คือเราสามารถใส่แบบเป็นปิดติดกระดุมก็ได้นะคะแบบอยากเรียบร้อยหน่อย แต่ใส่เลือกใส่กับ sport bra สีขาวข้างในเพื่อเพิ่มความแบบแซ่บเซ็กซี่ขึ้นนิดนึงเนาะ เออติดแบบจะปลดกระดุมแขนก็ได้แล้วแบบถกขึ้นก็ได้นะคะ น่ารักมากเลยกระโปรงก็จะมีความแบบ พองๆนิดๆนะคะ ไม่ใช่ทรงเอมากเนาะ มีกระเป๋าด้านหลังด้วย เสื้อเขาจะมีความขอบที่พอดีอ่ะใส่ชอบเสื้อเขานะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ นี่เนาะ ก็ลองกันไปครบทั้งหมด สาม ชุดแล้วนะคะ ใครชอบชุดไหนกันเป็นพิเศษก็เข้าไปตามกันได้นะคะที่เว็บ Pomelo เนาะ ตอนนี้ก็น่าจะวางขายแล้วเนาะ น่ารักมาก เดี๋ยวทรายต้องไปช็อปชุดอื่นเพิ่มอีกทรายชอบอีกหลายชุดเลยอย่าต้องไปโดนนะคะ เออถ้าโอกาสหน้าทรายได้ของได้อะไรมาเป็นของติดๆอีกก็จะมา unbox ให้เพื่อนๆดูกันอีกแล้วก็เอามาลองให้เพื่อนๆดูกันอีกนะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องของทรายด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย